สวัสดีครับ MODPost ทริปนี้ไปนี่แล้วครับ ออกจากบ้านมืดเลยครับ
ครับก็มาถึงแล้วครับ
มาที่นี่ครับ อุทยานแห่งชาติ
กันจนได้ครับ
น้ำตกชาติการครับถึงก็ดึกเลยครับ
อยู่ข้างในอุทยานแห่งชาติ
นี่ครับบรรยากาศ นอนก็ไม่ค่อยหลับนะครับ ถึงดึกผมถึงดึกนะฮะ ก็เลยตื่นเช้าครับ นี่ฮะ บรรยากาศยามเช้าครับ ก็ตื่นเช้ามาก็เตรียมตัวทำอะไรเสร็จก็เดินไปดูน้ำตกครับ ศึกษาธรรมชาตินะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเดือนมีนานะฮะ เงียบครับ น้ำก็น้อยนะฮะ นี่ภาพจากโดรนนะครับ บินโดรนเล่นนะครับ ทริปนี้ก็ไปกับแฟนครับ ยังเช้าอยู่เลยนะครับ ผมออกมาเดินเล่นที่น้ำตก เดินเล่นที่น้ำตกได้สักแป๊บนึงก็ เหมือนมีเค้าโครงว่าฝนมาครับ นี่ฮะ ตอนนี้ยังบินโดรนอยู่นะครับ ยังไม่มีนักท่องเที่ยวมานะครับ ครับ ก็ฝนตกจริงๆครับ กลับมาเต็นท์ครับ
เราจะไปเจดีย์ทองคำข้างหน้าเราจะเจอไหม
นี่ครับ มันก็ออกมานี่ครับ
ครับบรรยากาศวัดเขากระไดม้าครับ
วัดเขากระไดม้านะฮะ จุดนี้ที่ผมมา ทางขึ้นมาวัดเขากระไดม้านี่ชันมากนะครับ วัดเขากระไดม้านี่ตั้งอยู่บนภูเขานะฮะ เข้าทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเมี่ยงภูทองนะครับ อยู่อำเภอชาติการนะครับ นี่ครับ มาทางบ้านนาเปาะครับ จะอยู่ก่อนถึงอุทยานแห่งชาติน้ำตกชาติการนะครับ วิวบรรยากาศด้านบนก็สวยงามครับ ทางขึ้นนี่โหดนะครับ ใครที่มาก็ระมัดระวังด้วยครับ
ครับก็นี่คือบรรยากาศ บนวัดเขากระไดม้านะครับ ที่อำเภอชาติการครับ นี่ครับ เจดีย์สูงเสียดฟ้านี่นะฮะ อยู่ข้างบนยอดเขาครับ สวยงามมากครับ ก็เมื่อเช้าก็มีฝนตกลงมาหน่อยนะฮะแต่ฝุ่นหมอกก็ยังเยอะอยู่ครับ บรรยากาศในช่วงเดือนมีนานะฮะ ก็หน้าร้อนอย่างเต็มตัวครับ ก็เดี๋ยวผมจะกลับไปที่อุทยานแห่งชาติ ชาติการนะครับ ทางขึ้นมาที่นี่ก็ชันมาก เดี๋ยวไปดูอีกทีนะฮะ
ครับก็หลังจากกลับอุทยานผมก็เดินทางกลับบ้านเลยนะครับ ฝากติดตามช่อง MODPost ด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาชมขอบคุณมากครับ